สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาต้อนรับนะก่อนที่เราจะมีการประชุม Jackson Hole นะครับ ซึ่งจะมีการประชุมในวันนี้และก็วันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็คาดว่าอาจจะส่งผลต่อราคานะครับ ให้มันเกิดความผันผวนได้นะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยกำลังจับตามองอยู่นะครับว่า FED เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อที่มันยังคงเรียกได้ว่าสูงอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับเป้าหมายของของ FED เนี่ย ตอนนี้เนี่ย อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยนะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ซึ่งเป้าหมายของ FED เนี่ยตั้งใจว่าจะให้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างไรก็ตามนะครับ ไอ้การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันคงมีอยู่แล้วแหละในการประชุมครั้งหน้า แต่จะขึ้นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เรายังไม่อาจทราบได้ แล้วก็เดี๋ยวช่วงวันพฤหัสศุกร์นี้นะครับ ทาง FED ก็จะมีการแถลงการหรือว่ากล่าวสุนทรพจน์ด้วย ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยเกิดความผันผวนนะครับ เพราะว่านักลงทุนก็หลายฝ่ายก็เรียกได้ว่ากำลังดูอยู่นะครับ ว่าจะปรับขึ้นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ส่วนสภาวะตลาดเมื่อวานนะครับ ก็เรียกว่าวิ่งกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตลาดเมื่อวานก่อนนะครับ ก็เมื่อวานหลักๆเลยเนี่ยตัวเลขนะครับ ยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเนี่ยออกมาปรากฏว่าดีกว่าคาดการณ์นะครับ แล้วก็เท่ากับครั้งก่อนก็ยัง แสดงให้เห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเนี่ยมันไม่ได้ลดน้อยถอยลงนะนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังคงดีอยู่ ยังส่งสัญญาณเชิงบวกอยู่นะครับ ประกอบกับตัวเลขยอดขายบ้านที่รอปิดการขายเนี่ยออกมาลบ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีกว่าครั้งก่อนและก็ดีกว่าคาดการณ์นะครับ มันก็เลยส่งผลให้เมื่อวานนี้เนี่ยตลาดขานรับด้วยการที่ดัชนี Wall Street เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ หรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ นะหลังจากที่ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยโดนเทขายลงมานั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับ ราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันเนี่ยค่อนข้างที่จะทำไฮไลท์เลยวิ่งเยอะมากนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเปิดเป็นตัว ดับเบิลยู ที ไอ นะครับนะ เราจะเห็นว่าราคาก็วิ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วน Brent ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ล่าสุด Brent เนี่ยตอนนี้กำลังทดสอบแนวต้านที่บริเวณราคาประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ก็เรียกได้ว่ากลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งร้อย อีกครั้งนะครับ หลักๆเลยปัจจัยที่ผมไปหามาเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ ก็คือตัวเลขสินค้าคงคลังน้ำมันดิบเนี่ยที่มันออกมาเมื่อวานนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะน้อยกว่าคาดการณ์แล้วก็น้อยกว่าครั้งก่อน แต่ถ้าเราดูในตัวเลขนะครับ มันยังคงติดลบอยู่ สามจุดสองแปดสอง ล้านบาร์เรลนั่นเอง ก็แสดงให้เห็นว่าน้ำมันในคลังเนี่ยตอนนี้มีน้อยลงนะครับ ราคาน้ำมันก็เลยปรับตัวสูงขึ้น ประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของนี่ครับ การบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านกับทางสหรัฐ ดูเหมือนว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ แต่อิหร่านเนี่ยเรียกร้องข้อตกลงพิเศษว่าอยากให้สหรัฐเนี่ยยกเลิกกองคว่ำบาตรให้หมดก่อนนะครับ เพื่อแสดงการจริงใจในการเจรจา แต่อย่างไรก็ตามครับ สหรัฐก็ยังคงจะต้องดึงหรือว่ายืดเยื้อเอาไว้นะครับ ไม่สามารถพิจารณาข้อตกลงนี้ของอิหร่านได้นะครับ แล้วก็บอกว่าเราจะไม่มีการยกเลิกข้อตกลง หรือว่าเคลียร์ใดๆกันทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่า <coughs> ทางอิหร่านเนี่ยยังไม่มีการยุติการเสริมสมรรถนะของแร่ธาตุต่างๆที่มันมีผลต่อการผลิตนิวเคลียร์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวเรามากันนะครับว่าต่อไปนี้จะเป็นยังไงนะเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยของ FED เนี่ยก็มีผลต่อราคาน้ำมันเหมือนกันนะครับก็มีผลว่าอาจจะกระทบต่อความต้องการในการใช้น้ำมันทั่วโลกนะอันนี้ก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหลักๆตลาดยังคงรับข่าวสารในธีมของการบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ที่ยังไม่มีความคืบหน้าอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นข่าวจากทางฝั่ง สหราชอาณาจักรนะครับอันนี้เป็นสำนักงาน สถิติข้อมูลของทางอังกฤษนะครับก็ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางอังกฤษได้ยกเลิกการนำเข้าพลังงานต่างๆจากรัสเซียเนี่ยครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียกว่าโดยสิ้นเชิงแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนเลยนะครับก็มีผลมาจากมาตรการคว่ำบาตรนั่นเองแต่นะครับอังกฤษทำแบบนี้เนี่ยตัวเองยิ่งเดือดร้อนเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ราคาพลังงานรวมทั้งไฟฟ้านะครับในสหราชอาณาจักรเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมากแล้วก็เป็นบ่อเกิดของสภาวะเงินเฟ้อที่มันยังคงปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าไม่นำเข้าของเขาแต่ตัวเราใช้ไม่พออาใช้แบบนี้ดีกว่านะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้ออังกฤษก็มีทีท่าว่าจะไม่ลดลงนะครับมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นและ บี โอ อี หรือว่าธนาคารกลางอังกฤษเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับตรงนี้อาจจะส่งผลให้ราคาสกุลเงินปอนด์เนี่ยเกิดความผันผวนได้นะครับตรงนี้อาจจะเทรดยากหน่อยโอเค บี โอ อี ปรับขึ้นดอกเบี้ยแต่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับปอนด์ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะสวิงได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเทรดตัวปอนด์กันนะครับอาจจะต้อง วางจุดซื้อขายดีๆหน่อยนะครับหรือว่าติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดหน่อยนั่นเองนะครับและต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวในตารางที่น่าสนใจในวันนี้กัน หลักๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี นะครับของทางเยอรมนีนะครับต้องสนใจนะเพราะว่าจะส่งผลต่อสกุลเงินยูโรนะครับนะเนื่องจากเยอรมนีเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยูโรโซนนะถ้าออกมาดีขึ้นก็อาจจะทำให้ราคาของสกุลเงินยูโรเนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับคาดการณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะจากครั้งก่อนที่ ศูนย์จุดสอง นะครับคาดการณ์ว่าลดลงนะแต่ถ้าออกมามากกว่าคาดการณ์แล้วก็ครั้งก่อนเนี่ยยูโรน่าจะแข็งค่าได้ในช่วงบ่ายนี้นะครับรวมถึงตัวดัชนีบรรยากาศทางธุรกิจของเยอรมนีจากสถาบัน ไอ เอฟ โอ ด้วยนะครับตัวนี้ก็ออกมาน้อยลงนะครับสำหรับคาดการณ์นะก็ให้ติดตามกันด้วยแล้วก็ <coughs> ช่วงหกโมงครึ่งนะครับจะมีการตีพิมพ์รายงานการประชุมของ อี ซี บี นะครับตัวนี้เนี่ยหลักๆอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับถ้าในรายงานการประชุมนั้นเนี่ยมันไม่ได้มี นโยบายนะที่ผิดแปลกจากเดิมที่เรารับข่าวสารกันมาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีนโยบายที่แสดงถึงความแข็งกร้าวในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ อี ซี บี เนี่ยก็อาจจะทำให้เงินยูโรแข็งค่าขึ้นได้นะครับส่วนหนึ่งทุ่มครึ่งครับข้ามฟากมาทางสหรัฐนะก็จะมีตัวเลขสำคัญสองตัวนะครับก็คือจะเป็นตัว จี ดี พี นะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงการขยายตัวนะครับการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐหลังจากที่ผ่านมาเนี่ย จี ดี พี เนี่ยปรับลดลงนะครับในไตรมาสที่แล้วเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความกังวลในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะที่ปรับตัวติดลบติดกันมาสองไตรมาสแล้วถ้าตรงนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าตรงนี้เนี่ยออกมาต่ำกว่าครั้งก่อนอีกเนี่ยตลาด Wall Street น่าจะสามารถโดนเทขายได้นะครับนะส่วน สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอาจจะปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าอาจจะต้อง พิจารณาในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งนะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้มันยังออกมาไม่ดีนะครับเพื่อที่แก้ไขปัญหาต้นตอนะต้นตอก็คือเงินเฟ้อนั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งเช่นเคยก็จะมีการประกาศจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกตัวนี้ภาคแรงงานก็สำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกช่วงต้นสัปดาห์นะครับ FED จะนำข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น GDP ซี พี ไอ พี ซี อี อ่าตัวเลขว่างงานหรืออะไรก็ตามนะครับเอามาเป็นส่วนหนึ่งที่จะประกอบการพิจารณาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ FED ในการประชุมครั้งหน้าว่าจะปรับขึ้นเท่าไหร่นั่นเองอันนี้ก็ให้เราติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าตลาดแรงงานก็ถือเป็นอีกตลาดที่ค่อนข้างสำคัญในสิ่งที่ FED ให้ความสนใจอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวจะมีการประชุม Jackson Hole เวลาสองทุ่มนะครับเดี๋ยวเราดูติดตามกันนะว่าจะมีคำกล่าวต่างๆหรือว่าท่าทีของ FED อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับแต่เชื่อว่าวันนี้ราคาน่าจะยังคงมีความผันผวนอยู่ยังไง สำหรับนักลงทุนทุกคนที่เทรดวันนี้นะครับก็ขอให้บริหารจัดการพอร์ตให้กันให้ดีนะครับแล้วก็ขอทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ